เก่ง
อาจารย์ดูที่ปลาตัวนี้ดิ มะม่วงกินแล้วอร่อยเปรี้ยว
ไปหลานไม่เรียน นี่เขาใส่บาตร นี่
ยอดไปเลย
ไปก็ดีไหมคะ มีเด็กๆเลยเห็นไหม
โอ้ยประเดิมเลย
ก่อน
ไม่มีอะไรมากมาย
ก่อน สองทีละ ดีไหมคะก่อน จ้ะวางเบาๆนะหกนะเนี่ย ยิ้มยิ้มหน่อยสิ นี่ด้วยใส่บาตรเนี่ย
ตัวแรกเอาเนี่ยออกไป
มานี่ก่อน แม่นาโนด้วย แบ่งมาแม่นาโนด้วย ก่อนสองทีละสองก่อน นี่ก่อนเลย ก่อน ไปหาแม่นาโน สวัสดีดังๆเอานี้
ดีครับ
ก่อน นี่โยมทำบุญก่อน ก่อนไม่ได้ยินนะ ครับตรงนี้ นี่ด้วย เฮ้ยก่อนนี่ไม่เอา ดัง
สวัสดีจ้า
ยิ้มไม่ยังล่ะ ไปถามด้วยสินาโนตื่นยัง นี่เพื่อนทำบุญนี่
อ๋อที่เขาสวดมนต์เก่งๆเหรอ
เปิดไม่ดีๆสิ ใส่นี้นี่ เอารถเธอ เอารถเธอ
น้อง
นิมนต์องค์ครับผม นิมนต์ตรงองค์
เขาตัก
นิมนต์ไปรับ บาตร